สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2023 มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา 1,982 มีแนวต้าน และแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 1,990 ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 2 ที่ราคา 2,000 ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 3 ที่ราคา 2,009 ซึ่งเป็นราคาไฮเดิมเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และเป็นแนวต้านที่สำคัญ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ 1 ที่ราคา 1,975 ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 1,955 ถ้าจะขึ้นต่อห้ามหลุดแนวรับนี้ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีกเราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 3 ที่ราคา 1,930 ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญเช่นกัน การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้